สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะพี่น้อง กับฟอร์ดหกสี่ศูนย์ของเสียมืดครับ ก็ต่อกันครับ กับหน้างานนี้ครับ ขอเป็นหน้างานที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ค่อยดูมันครับ หน้างานเช่าที่นะครับ หน้างานยี่สิบไร่เหมือนเดิมครับ โอ้ฝุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง ระบบหายใจนี่แทบไม่ออกเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นตู้แอร์น่าจะดีครับ น่าจะกันฝุ่นได้กว่านี้ครับ หน้างานเช่าที่ปลูกมันนะพี่น้องแรงจัดครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะครับ ใหญ่ๆจบครับพี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ก็ถือว่าเป็นรถขนาดกลางนะพี่น้องที่ใช้ดีครับ ตอบโจทย์ทุกงานไร่และงานนานะครับ ตามที่ผมได้ติดตามครับ และประหยัดน้ำมันดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานดีครับ มันเป็นตระกูล เอ็ม ยู นะพี่น้อง ก็ใช้สลักรถรุ่นใหญ่ได้เหมือนกันครับ เกาะพานตัวใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ กับรถรุ่นใหญ่นะพี่น้อง ไม่แพ้กันนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าจะถ่ายคันไหนนะครับ ถ่ายคันไหนก็ไม่ค่อยเห็นละพี่น้อง มีแต่ฝุ่นครับเข้าดีมากๆครับ ขนาดดินยังแข็งนะพี่น้อง ยังเข้าดีเลยครับ น้ำหนักตัวรถมันดีครับ ฟอร์ดครับ ก็เลยไถเข้าลึกดีครับ สลับมา เอ็ม ยู สี่เก้า นะพี่น้อง มาครับ เสียมืดเหมือนเดิมครับวันนี้ โอ้ชุดเครื่องเสียงนะพี่น้อง ก็ จะถ่ายประติดประต่อไม่ได้นะครับเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์เขาครับ ถ้าเสียงเพลงเสียงอะไรเข้ากล้องก็จะติดลิขสิทธิ์เขาครับ ผมก็จะถ่ายเป็น เป็นวรรคเป็นตอนนะพี่น้อง เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ครับเสียงเพลงครับ โอ้ฝุ่น ฝุ่นจัดครับ ฝั่งนี้ก็ฝุ่นฝั่งนี้ก็ฝุ่นครับโอ้ น่าจะไม่ไหวนะพี่น้องมีแต่ฝุ่นครับ ท่านไหนที่แพ้ฝุ่นนี่ตกค่ำมาไอนะพี่น้อง เพราะว่าตามที่ผมไถดูครับไถนาครับ ไถนาหรือไถไร่ครับดินแห้งครับ ตกค่ำมาไอนะพี่น้อง ขนาดผมไม่เป็นคนแพ้แพ้ฝุ่นนะครับ ไม่เป็นคนที่แพ้ฝุ่นนะครับพอได้มาอยู่ในอาชีพรถไถ สองปีรู้เรื่องเลยครับว่าไอครับ โดนฝุ่นเมตกค่ำมานี่ ไอนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นดินเปียกๆก็ไม่เป็นไรครับ ป้องกันตัวเองเอาครับ อาชีพที่เสี่ยงอยู่นะครับ สำหรับอาชีพรถไถครับ ไถลึกไถเข้าดีครับต้องฟอร์ดรุ่นใหญ่ๆครับ หกหกสี่ศูนย์ก็เป็นรถพิมพ์นิยมนะพี่น้อง ขนาดดินยังแข็งนะครับยังไถเข้าลึกเลยครับ แต่ว่าพื้นที่ที่มันเสียก็นี่แหละครับที่เอาไม่ได้ครับ ถ้าเราเช่าที่ที่เป็นพื้นที่ สวนยางเก่านะครับ พื้นที่ที่จะไม่ได้ก็โอ้ ถ้าแบ่งกันคนละสิบไร่ก็จะเหลือประมาณคนละเจ็ดไร่นี่แหละพี่น้อง ตามที่ปรึกษากันนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ อีกสามไร่น่าจะ เป็นพื้นที่ของยางหมดนะครับ แต่ว่าเราก็ มีก็ทำไปครับ ไม่เรียกงานไม่ยากจนครับ โอ้ขอมา ฝั่งไหนพี่น้องมีแต่ฝุ่นครับซ้ายก็ฝุ่นขวาก็ฝุ่นครับเอา เพื่อคลิปจะได้ออกมาสวยครับ ฝุ่นก็ฝุ่นครับ